Tonight I run away. I run away.
กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ในเกม RISK Global นะครับ ครับวันนี้ก็ผมก็ได้เข้ามาเล่น กับฝรั่งนะครับ ก็ผมเจอห้องนี้ก็เลยกดเข้ามานะครับ ก็รอได้ไม่นานก็เจอห้องนะครับและคนก็เข้ามาครบนะครับผม โอเคไปดูในเกมกันเลย ครับก็สีดำได้เริ่มก่อนนะครับ แล้วก็เป็นผมก็คือสีเขียว เอ้ยไม่ใช่สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีขาว แล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวเป็นเจ้าของห้องนะครับอ่า อันนี้ผมกำลังดูนะครับว่าผมจะเลือกที่ตั้งเป็นตรงไหนดี แล้วก็ผมก็ว่าโอเค ตรงนี้แหละน่าจะดีที่สุดละ ผมก็เลยว่า จะคลองตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาขึ้นขวาบนนะครับ คลองข้างบนให้หมด แล้วก็ค่อยทยอยมาตรงกลาง แล้วก็ค่อยกินไปให้หมดนะครับ ถ้ามันเป็นตามแผนนะครับ ผมก็พยายามดูว่ามันบวกเท่าไหร่กันบ้าง ก็น่าจะตามนี้เลยครับ โอเค ก็พอสีดำเขาเล่นจบนะครับ ก็จะเป็นถึงคิวผมครับ ในตอนนี้ครับผมก็เห็นว่าสีดำเขาเริ่มตีข้างบนแล้วนะครับ ผมก็ว่าเขาน่าจะยึดข้างบนนั่นแหละครับ อ่า ผมก็คงไม่รอดหรอกไอ้จุดเดียวผมนั่นแหละ โอเค ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ผมว่ายังไงผมก็จะครองตรงนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค ถึง นายจะเอาจำนวนคนขึ้นมารวมให้มันได้เยอะ เราก็ไม่กลัวนายหรอกนะ พอเราเองอะก็จะบวกหมด เราก็อัดนายเหมือนกัน ดูซิว่าเจ็ดจะสู้สี่ได้ไหม ผลคำตอบมาก็ตามนั้นแหละครับ ผมโดนผมตีไปเหลือสองนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงต่อก็เลยอ่ะตีตรงนี้สักหน่อย แต่อ้าว ทำไมถึงแตกอ่ะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ตัวนะครับ เพิ่งมารู้ที อ๋อ มัน มันไม่ใช่โหมด มันไม่ใช่โหมดธรรมดานี่นะ มันเป็นโหมดที่ว่าตามตัวเลขครับ เปอร์เซ็นต์อะตามเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าเลข เลขมากตีเลขน้อยนะครับ จะเป็นแบบเลขน้อยจะตีเลขมากก็ได้ นะครับ โอเค ถึงตรงนี้ก็สีดำก็ครองข้างบนไปได้แล้วนะครับ ตรงนั้นเป็นบวกสี่นะครับ ตอนนี้สีดำบวกสี่ไปแล้วนะครับ อ่า พอถึงคิวผมนะครับ ผมก็ได้ทำการ อ่า บวกตรงนี้ไปนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ตีเพื่อยึดข้างล่างบ้างนะครับ ในเมื่อสีดำเขายึดข้างบนได้ เราก็ยึดข้างล่างได้เหมือนกันครับ โอเค ของผมบวกห้าบวกเยอะฝ่านะครับ ผมจะทำการตีขวาบนต่อเลยนะครับ หลังจากจุดนี้ไปนะครับ ทีนี้ตาสีเขียวนะครับ เขา เลือกที่จะกินตรงกลางนะครับ แล้วก็จะคุมตรงกลาง ผมก็ทีแรกก็ไม่เข้าใจนะว่า เขาจะตีผมออกมาทำไม ผมลองดูอีกทีก็เลยรู้ว่าความจริงแล้วอ่ะที่เขาต้องตีออกอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะได้ครองตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะได้เป็นปึกใหญ่ นะ เพราะว่าตรงนั้นมันมันบวกเยอะอะ มันบวกเยอะสุดแล้ว ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ หลังหลังจากจุดนี้ไป ทีแรกตรงตรงนี้ตอนตอนนี้ผมวางใจมาก ผมก็นึกว่าแบบเขาจะไม่ตีผมแล้ว แต่ ความเป็นจริงคือเขาตีข้างในอยู่ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ผมเอ๊ะมาดูอีกทีหนึ่งสีดำเขาบวกไปสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็เขาน่าจะครองข้างบนไปแล้วล่ะ ทีนี้ทำไงได้ ผมไปตีเขาไม่ได้เนาะ ผมก็คงได้อยู่แค่ตรงนี้ไปก่อน ครับพอ มาถึงจุดนี้สีดำนะครับ เขาก็ พยายามที่จะฉีกตรงกลางนะครับ แต่ว่าเขาก็ตีผมไม่ผ่านนะครับ ผมไม่ตายง่ายๆหรอกครับ เพราะม้าผมมันถึกมาก ทหารผมทหารพลผมมันเยอะจริงๆ ถึงแม้จะมีคนเดียว โอเค ทีนี้ผมบวกสิบนะครับ แล้วก็ เลือกที่จะเอามากันตรงกลางนะครับ เพื่อไม่ให้ใครมายึดตรงกลางได้ง่ายๆนะครับ แล้วผมก็มากันข้างล่างไม่ให้ใครตีเข้ามา ตัดผมได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมก็เลือกที่จะขึ้นเอาข้างบนนะครับ แต่ว่ายังโอกาสยังมีไม่มากพอนะครับ ก็เลย เชื่อมตรงนี้ให้เข้าต่อกันครับ เพราะว่ามีโอกาสก็จะได้ดึงตัวมากันได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเลือกที่จะตีส่วนนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยที่จะเอาข้างบนนะครับ โอเค โอ้ ทีนี้ผมเห็นว่าการ์ดผมนะครับ มันครบสามใบแล้ว มันบวกได้นะ แต่ว่า คือผมก็ยังไม่ ไม่ ไม่อยากจะใช้ทีเดียวนะ อยากให้คนอื่นเขาใช้ไปก่อนนะ แต่ ดูแล้ว ถ้ามันทำ ถ้าทุกคนทำให้ผมแบบ กดดัน กดดันผมทำให้ผมต้องเปิดไพ่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ในส่วนนี้ อ่า ผมก็เห็นว่าสี สีเขียวเขาตีขึ้นบนนะครับ ผมก็ว่าเขาคงไม่ตีผมแล้วแหละ แต่ในความเป็นจริงนะครับ เขาเลือกที่จะตีขึ้นบนก่อนแล้วลงมาตีดันลงมาข้างล่างนะครับ โอเค เพื่อเขาจะได้บวก บวกเจ็ดตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็ตีของผมไม่แตกนะครับ เขาเลยอดบวกเจ็ดไปนะครับ ในรอบนี้ โอเค ตอนนี้สีดำก็บวกสิบสี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกัน ก็สีดำน่าจะคุมสอง สอง สองเมือง เอ้ย สองเกาะของด้านขวา ไอ้ด้านซ้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อสีดำเขาครองตรงนั้น เดี๋ยวผมจะครอง ซีกขวาเหมือนกันนะครับ แต่โหสีดำเขาลง ลง ลงขวาบนนะครับ ผมก็ระแวง ระแวงว่าเขาจะลงมาตีผมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผิดคาดครับ เขาเลือกที่จะตีดันขึ้นเพื่อจะไปเอาบวกข้างบนนะครับ ไม่เลือกที่จะลงมาตัดผมนะครับ ถือว่าผมก็ยังดวงดีนะครับ ผมก็เลยถึงตาผม ผมก็เลย จัดหนักจัดเต็มครับ ใส่ไพ่ที่มีทั้งหมดนะครับ ลง ลงไปยังเกาะหนึ่งนะครับ ครับ ทีแรกผมก็เลือกว่าจะเอาตรงนี้ แต่คิดไปคิดมาว่า เอาแค่หน่อยเดียว แล้วก็มาลงตรงนี้เพื่อจะครองจุดตรงนั้นแทนครับ โอเคผมก็เลยเลือกจะตีขึ้นไปนะครับ เพื่อแบบ กันไม่ให้เขาแบบลงมามากเกินไปนะครับ มันจะเป็นอันตราย แต่ ก็ตามที่เห็นเลยครับ กลายเป็นว่าผมเอาห้าเอาหกสิเอาหกตีสองกลายเป็นผมแพ้แทนนะครับ ผมก็เลยท้อตัดใจไปก็เลยเลือกที่จะมาเอาตรงนี้แทนนะครับ ผมแบ่งตัวเป็นอย่างละครึ่งนะครับ เพื่อจะเอาส่วนตรงกลางที่ใหญ่สุดนั้นตีซ้ายนะครับ แล้วก็เอาข้างบนตีแบบที่เห็นเลยครับ แล้วผมมาดูอีกทีว่าเวลามันน้อยเกินไปนะครับ ผมก็ว่ามันคงไม่ทันแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะ เอาตัวออกมากันก่อนนะครับ เพื่อให้ทันเวลาครับ ครับ ทีนี้พอสีเขียวอีกรอบหนึ่งครับ เขาก็เลย หลงตัวนะครับ มาในตรงกลางนั่นเองนะครับผม เขาก็เลือกที่จะ ขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับ เพื่อแบบไม่ให้ใครตัดเขามาได้นะครับ แล้วเขาก็จะตีคลองกลับไปเหมือนกัน นี่นะครับ เขาก็ได้ส่วนเขาแล้ว แล้วเขาก็ตัดขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมก็คิดว่าเขาคงจะแบบไม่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 แบบไม่ไม่รีบร้อนนะครับ คงจะใจเย็นๆ แล้ว ทีนี้นะครับ ผมก็แบบเลือกจะวางแผนว่าจะเอายังไงดี จะคุมตรงไหนก่อนดี เพราะว่าสีดำเขาก็ครองตรงสี่กับห้าไปแล้ว ถ้าผมไม่รีบครองฝั่งนี้ก็ด้วยอ่ะ ผมจะกลายเป็นฝั่งที่เสียเปรียบนะครับ ผมก็เลยรีบว่า ดังนั้นผมต้องรีบ จัดการนะครับ ครองพื้นที่ส่วนตรงนี้ให้ได้นะครับ อ่ะ นี่ครับผมก็เลย แบบลังเลเอ้ยจะบวกดีไหมว่าเปลี่ยนใจว่าเอาตรงนี้ดีกว่า เราอัดเข้าตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปสอยขวาบนทีเดียวครับ นะครับ ผมก็เลยตีแล้วก็แบ่งตัวแล้วก็ตีเพื่อยึดของตรงนี้นะครับ เพื่อความ ไม่ประมาทนะครับ ผมเลยแบ่งไว้เยอะๆหน่อยนะครับ เหมือนกลัวพลาดคราวที่แล้วนะครับ <laughs> มันเปอร์เซ็นต์มันแล้วแต่เนาะ มันแล้วแต่จริงๆ ผมว่าเออเก็บตัวไว้ดีกว่านะ ไม่ไม่รีบร้อน ถึงว่าเขาจะมีแค่สามเรามีเก้ามันก็อันตรายอยู่ดี ผมก็เอากันไว้ก่อนนะครับ เราก็จบตานี้ไป ตอนนี้สีขาวเขาบวกแค่สามเองนะครับ เท่าที่ผมเห็นผมคิดว่าสีขาวเนี่ยน่าจะเสียเปรียบที่สุดแล้ว อาจจะเป็นคนแรกที่จะแพ้เลยก็ได้ ผมโอ้โหพอมาดูอีกทีสิบ สีเขียวเขาบวกไปสิบหกแล้วนะครับ อันตรายจริงๆ ผมผมก็เริ่มระแวงแล้วเขาจะตัดผมไหม แล้วความเป็นจริงมันก็ตัดมันก็เป็นความจริงนะครับ เขาก็ตัดผมนะครับ แต่ว่าเขาแค่จะลงไป ตัดอีกสีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ได้จะตัดผมทีเดียว ผมก็โอเคยังโล่งใจนะครับ คือว่าเขาแค่ลงไปนะครับ ไม่ได้ตัดผมจนหมดนะครับ ถือว่าผมยังดวงดีเหมือนกันครับ ทีนี้แต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะ ถึงแม้ว่าเขาจะตัดผมมา แต่มีโอกาสผมก็ตัดเขาคืนเหมือนกัน พอมารู้ตัวอีกที อ้าว สีดำแม่งบวกไปสิบหกแล้ว ทีนี้ผมจะทำยังไงล่ะ ผมว่าเริ่มระแวงแล้ว ไอ้ข้างบนนั่นน่ะ ไอ้ขวาบนนั่นเขาจะลงมาตัดผมไหม เพราะว่าผมเองก็ไม่มีเกาะแล้วข้างล่างสีเขียวก็ตัดผม ผมแบบ ใจหวั่นมากครับ แบบกลัวเขาจะลงมา โห แล้วเขาบวกอีกหก ผมว่า ถ้าเขาไปบวกตรงนั้นเนี่ยผมตายแน่ ผมตายแน่ แต่แบบ โห แบบ ผมพยายามหาวิธีกันหลายๆวิธีนะครับ แต่สุดท้ายก็เขาเลือกที่จะไม่ ไม่ลงมาตีผมนะครับ แต่เลือกที่จะกันตรงโน้น อ่ะ ถึงคิวผมนะครับ ผมก็เลือกที่จะ อ่า บุกใส่เต็มกำลังนะครับ ไม่ ไม่แคร์ครับ ไม่สนครับ I don't สน don't care ครับ อ่า แล้วผมก็เลือกที่จะดึงเกาะกลับมานะครับ ยึดครองเกาะกลับคืนมานะครับ โอเค ทีนี้จากคราวที่แล้วเขาพังของเราไปได้นะครับ ผมก็เลยตัดของเขาเหมือนกันครับ แล้วผมก็เลือกที่จะ อ่า ทีแรกผม ผมจะจบแค่นี้นะครับ แต่ว่าผมว่าผมยังไม่ได้ตีตรงนี้ ผมก็เสียวๆตรงนี้เหมือนกัน ผมก็เลยเลือกที่จะตีขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ตัดมาตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ เพื่อว่าทีนี้ครับ เวลาเขาจะตีเขาต้องตีเก้าก่อนนะครับ ทุกเกาะเขาต้องมารวมที่เก้า เขาฝ่าจะตัดมาหาผมได้มันก็นานนะครับ เฮีย ผมว่าผมจะตีข้างบนละ แต่เวลามัน มันดันเกินไปอ่ะ มันกดดัน ผมก็เลยเลือกที่จะเอาห้าที่ตีเขาไปนะครับ กลับขึ้นมานะครับ ถือว่าแค่ตัดกันไปตัดกันมาเท่านั้นครับ ไม่ได้หวังที่จะ อ่า กินพื้นที่เขานะครับ ตอนนี้แบบสีขาวแบบล่อแร่มากเลยครับ บวกสาม บวกสาม บวกสามทุกตาเลย คือไม่มีเกาะเป็นของตัวเองเลยอะ โอเคครับ มาถึงทีนี้สีเขียว เขาก็มีแปด แล้วก็บวกอีกสิบนะครับ เป็นสิบแปดนะครับ นะครับ เขาก็ตีขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อว่าจะไปดูว่าข้างบนเป็นยังไงกันบ้าง แต่เขาก็น่าจะเห็นแล้วครับว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่ กินข้างบนนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะตีข้างล่าง แล้วก็ ดึงตัวกลับลงมาในที่ของเขานะครับ โอเค ทีนี้ โอ้โห สิบห้า สีดำก็บวกต้องสิบห้านะครับ ผมแบบ หวั่นใจมากว่าเขาตีผมแน่ เขาตัดผมแน่ แล้วก็เป็นความจริงครับ เขาก็เลือกที่จะลงข้างบนขวานะครับ แล้วก็ตัดผมจริงๆด้วยนะครับ แต่คือประมาณว่าเขาน่าจะตัดเอาแค่เกาะเขาคืนนะครับ ไม่ได้จะลงมาตัดผมจนหมดเลยนะครับ ถือว่าก็เขาคิดผิดเองนะครับ ที่เลือกทำแบบนี้นะครับ ทำให้ผมโชคดีไปนะครับ อืม นะครับ ผมก็เลย ดูไพ่ในมือตัวเองนะครับ ก็เห็นว่า เอ้ย มันบวกได้พอดีนี่หว่า โอเค งั้นก็ดีเลย ผมก็เลือกที่จะ บวก ถึงคิวผมนะครับ ผมก็เลือกที่จะ นี่ครับ บวก สองจุด แล้วก็จะตียัดลงไปนะครับ แต่ก็ถ้าทางที่ดีผมก็ควรจะต้องกันฝั่งตรงนี้เพื่อไม่ให้เขาตีขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า แล้วผมก็จะคลองข้างบนแล้วครับ ผมจะบวกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลุมอัดสองด้านนะครับ ครับแต่เมื่อกี้นี้เวลาน้อยเกินไปนะครับ ผมก็เลย รอคราวต่อไปนะครับ มาถึงคราวนี้นะครับ ผมก็เลยใส่เต็มที่เลยครับ รวมทั้งหมด นะครับ แล้วก็จะตีขึ้นทีเดียวเลยครับ ผม ใส่ยับครับทีนี้ใส่ยับเลย เพราะว่าทางสีเขียวเขาก็ ไม่ไม่ค่อยมีจำนวนคนแล้วนะครับ ถึงแบบเขาจะมีไพ่ในมือก็ก็เถอะนะ แต่ก็ผมก็เหมือนเหมือนผมคิดผิดไปเลยนะ เลือกที่จะตีอะทั้งทั้งที่แบบผมควรจะเก็บตัวไว้กันนะนะ ไม่น่าเอาไปตีอะ แต่ก็ถือว่าเป็นการตัดเขาไปด้วยนะครับในทางหนึ่ง ตามนี้เลยครับ ผมเลือกที่จะตีกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อว่าผมจะเอาข้างบนนี้นะครับ แต่ ยังไงก็ตามครับ เวลาที่เจ้าของห้องเขาให้มามันน้อยมาก ผมก็เลยต้องแบบรีบจบก่อนนะครับ เคลียร์พอมาถึงรอบนี้นะครับ ผมก็จะเคลียร์จะสะสางรอบที่แล้วให้จบนะครับ เพื่อว่าผมจะได้ครองขวาบนให้มันหมดหมดไปนะครับ ผมก็เลยเลือกใส่คนไปให้แบบให้สุดเลยครับ ผมผมก็กะอยู่พยายามกะ เพื่อจะได้แบบใส่ทะลวงทะลวงแบบทีเดียวหมดเลยแล้วแบบ มันก็บางทีมันมันก็แบบถ้าเราทะลวงหมด มันจะทำให้เราเปราะลงนะครับ ผมก็เลยเลือกที่แบบว่ากันกันไปก่อนนะครับ อ่า มีมีไพ่พอดีไพ่ผมเต็มนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเอาลงตรงกลาง เพราะว่าจะยึดตรงกลางด้วยนะครับ ทีนี้สีเขียวเขาจะได้แบบ ต่อต้านอะไรผมไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเลือกตีก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เลือกที่จะตีสีดำออกไปนะครับ เพื่อว่า มันอันตรายครับที่ผมจะปล่อยเขาไว้ เพราะบางทีแบบถ้าเขาบวกมาแล้วเขาตีผมเนี่ย ผมอาจจะแพ้เลยก็ได้ ผมก็เลยต้องแบบแยกเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตีแบ่งไปนะครับ แต่มันไม่ทันนะครับ เวลามันน้อยมาก ผมก็เลยหมดเวลาไปก่อน ที่สีเขียวนะครับ เขาบวกบวกไป สิบแปด สิบเก้า ครับ แต่เขาก็เลือกจะตีไปหาสีขาวนะครับ ไม่ตีผมนะ ผมก็เลยแบบดวงดีอ่ะ ถือถือว่าโชคดีที่เขาแบบตีกันเองอ่ะ ยังไม่ตีผม นะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ สิบ ยี่สิบแปด เขาก็โผล่มาข้างบน แล้วก็ตีสีขาวไปจนเกือบหมดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะยึดของผมด้วยนะครับ แต่เขาดึงกลับไปก่อนครับ เพราะเวลาหมด นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเลือกที่จะเอาตรงกลางนะครับ มาเป็นของผมซะ มันจะได้ง่ายต่อการคุมนะครับ ในการคุมเขตตรงนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะตีทั้งหมดนะครับ เพื่อผมจะได้บวกเจ็ดตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ครับผมก็เลยเลือกตีไปเลยครับ ไม่ไม่แคร์ใครแล้วครับ ไม่แคร์สีอะไรแล้ว ตีอย่างเดียวครับ ตีให้ยับ ครับมาถึงจุดนี้ผมก็ตีหมดเลยครับ ไม่สนเลยครับ ไม่สนแล้ว ตีอย่างเดียวครับ ตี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 แล้วก็คลองตรงกลางไปได้เป็นที่เรียบร้อยครับ คลองตรงกลางคลองตรงกลางได้นะครับ ก็แน่นอนครับ ผมก็ต้องขึ้นไปเอาขวาบนต่อนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ เวลามันก็น้อยมาก ผมแบบ ตอนที่ผมตีสีขาวนะครับ ผมหวั่นว่าแบบเขามีไพ่อยู่ห้าใบอ่ะ เขาต้องบวกแน่ๆอ่ะ แล้วเขาต้องบวกสามสิบอ่ะ ถ้าผมเก็บไว้เนี่ย ผมโดนตียับแน่ ผมก็เลยต้องรีบตีสีขาวออกไปนะครับ เพื่อแล้วก็จะยึดข้างบนนี้ด้วยครับ แต่สุดท้ายเวลาก็น้อยเหมือนเดิมครับ ผมก็ครองไม่ได้ ต้องรอตาต่อไปนะครับ ทีนี้ครับ ผมเห็นสีขาวแบบบวกสามอ่ะ แล้วก็บวกอีกสามสิบเนี่ย คือแบบ ผมว่าแบบมันต้องมีคนแย่แน่ๆอ่ะ สีสีขาวต้องตี ผมแบบผมคิดว่าสีสีเขียวเนี่ยอาจจะโดนสีขาวตีแน่ แต่ผมก็ต้องแบบไม่ไม่ไปตัดเนาะ เพราะว่าผมต้องครองพื้นที่ก่อน ถ้าผมไปตัดเขาแบบมันอันตรายเกินไปอ่ะ ผมก็เลยเลือกที่จะเซฟนะครับ แล้วก็พยายามจะคุมพื้นที่กลับนะครับ เพราะว่าผมโดนสีเขียวกับสีดำตีมานะ ผมก็จะครองสีตรงกลางคืนนะครับ แล้วก็จะเอาขวาบนมานะครับ ทีนี้มันจะทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นนะครับ ถ้าผมครองตรงกลางขวาบนแล้ว แล้วก็ตรงกลางด้านบนนะครับ ถ้าผมครองหมดมันมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ผมก็เลยเลือกที่จะตีไปนะครับ ตีตีไปเรื่อยๆ จนครองหมดในจุดตรงนี้นะครับ ครับผมก็แบ่งคนไว้นะครับ กันเผื่อพลาดนะครับ โอเค ผมก็ตีเข้ามานะครับ แล้วก็ตีไปตรงกลางนะครับ แต่ว่าเวลามันน้อยเกินไปครับ ผมก็เลยตีได้แค่ตรงกลางขวาบนยังตี เอ๊ะ ตรงกลางด้านบนยังตีไม่ได้นะครับ ก็เสียเสียดายเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ครับ ใกล้ถึงตอนอวสานของสีขาวแล้วนะครับ เพราะว่าสีขาวไม่มีเกาะเป็นของตัวเองเลย แล้วก็โดนทั้งสีดำทั้งสีเขียว ลุม โจมตีอยู่นะครับ ผมก็ว่าผมจะลงไปเอาเขานะ แต่คือไพ่ผมมันไม่พออ่ะ ผมผมบวกไม่ได้อ่ะ คือจำนวนคนผมมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ ถ้าผมตีเขามันก็มีสิทธิ์ที่แบบผมจะแบบ เสียจังหวะนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ตีนะครับ แต่ มันก็เป็นแบบที่ผมคิดอะครับ สีเขียวเขาก็บวกไพ่แล้วก็ลงไปตีสีขาวแทนนะครับ แต่ทีตรงนี้ครับ ผมก็แบบ เสียเสียดายอะ คือเสียดายว่าสีขาวเขาโดนสีเขียวตีไปก่อนนะครับ แล้วสีเขียวเขาก็บวกอีกสี่สิบห้าแล้วก็มาบวกตรงนั้นนะครับ ผมก็แบบหวังมากว่า เอ้ยเขาตีสีดำไปเถอะ เอ้ยอย่าตัดเราเลย แต่แบบความเป็นจริงมันก็นะครับ คงไม่ยอมให้ใครแบบเหนือกว่าตัวเองอยู่แล้ว เขาก็เลยเลือกที่จะตัดสีดำแล้วก็ปล่อยตัวมาตัดผมด้วยนะครับ โอเค เขาก็ยึดตรงนั้นไปได้นะครับ ตรงนั้นน่าจะบวกห้าหรือบวกหกนี่แหละครับ เขาก็ได้ของตรงนั้นไปนะ แล้วเขาก็ตัดผมไม่ให้ผมบวกตรงกลางด้วยนะครับ ทีนี้ถึงคิวสีดำผมว่าเอ้าสีดำเหลือสามมันหรอแปลว่าสีเขียวน่าจะตัดสีดำไปเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยเลือกอ่าที่จะแบบ คลองนะครับ คลองตรงกลาง คลองด้านบน แล้วก็ตัดสีเขียวนะครับ ไม่ให้เขาบวกหกในตาต่อไปนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะแบบ ยึดพื้นที่ตรงนี้ให้หมดนะครับ แล้วก็ ตัดไม่ให้สีเขียวเขาได้บวกนะครับ ทำให้ผมแบบยังมีสิทธิ์ที่จะ คุมอำนาจนะครับ ที่จะแบบอยู่สูงกว่าเขาไม่ให้เขาแบบเข้ามาตีผมได้นะครับ ตอนนี้ผมก็แบ่งตัวนะครับ เพื่อจะตีเอาขวาไอ้ตรงกลางด้านบนนะครับ ผมตีเสร็จนะครับ ผมก็เลือกที่จะตีเฉียงออกมานะครับ บีบออกมาเนี่ยครับ เพื่อเป็นการตัดนะครับ โอเค แล้วผมก็ ตีตรงนี้มานะครับ แล้วก็จะเอาทุกตัวนะครับ เอากองทัพใหญ่ทั้งหมดนะครับ บีบเข้ามาครับ บีบ บีบ บีบอัดเข้าไปเลยครับ เพื่อไม่ให้แบบ ไม่ให้เขาตีแบบ อ่า ยังไงอะ ตีแบบแยกอะครับ ให้เขาแบบเจอแต่กลมใหญ่ๆอะ มันจะได้แบบ มันเป็นทริคในการเล่นอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นการมาแล้วผมก็บวกไพ่เพิ่มนะครับ แล้วก็บวกด้านบนนะครับ ผมตรงนี้ผมจะบวกแค่ตีห้องสองห้องนี้นะครับ อ่า อาจจะไม่ได้บวกมากนะครับ แล้วก็ที่เหลือมาอัดตรงนี้หมดเลยครับ แปดสิบสี่ บวกกันเป็นร้อย ร้อยสี่นะครับ ทีนี้ผมเอาตรงนี้ตีสองห้องนี้นะครับ เพื่อจะได้ครองตรงนี้นะครับ เพื่อแล้วก็จะทำให้สีเขียวไม่สามารถ อ่า เอาคน มาลงตรงนั้น แล้วก็ตีกลับหลังผมได้นะครับ ผมก็เลือกที่จะตีไป แล้วก็ผมเห็นจุดใบ้นะครับ คือตรงนี้มันสามารถแบบโดนตีมาได้แค่จุดเดียว คือจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ แปดสิบแปด นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะวางตัวไว้เยอะในจุดนี้นะครับ เพื่อที่เขาจะตีขึ้นมาก็ต้องตีมาตรงนั้นก่อน ถ้าเขาตีเขาก็จะเสียคนเยอะนะครับ โอเค ผมก็ครองตรงนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็เลยเลือกดึงตัวนะครับ มาเกาะข้างล่างนะครับ เพื่อไม่ให้เขาตี ด้านล่างผมนะครับ โอเค ทีนี้เขาก็จะเล่นยากนะครับ เขาจะ ตีผมได้ยากขึ้นนะครับ แต่ผมก็ลืมสังเกตไปว่าเขาบวกอีก ห้าสิบห้า ได้นะครับ ถึงจังหวะนี้นะครับ มันเป็นจังหวะที่ต้องอำลาสีดำนะครับ เพราะว่าเขาเลือกที่จะตีสีดำแล้วก็เอาไพ่สีดำมาเพื่อจะบวกเพิ่มนะครับ แล้วจังหวะนั้นเองนะครับ มันก็เจอจังหวะที่แบบว่า ซิทคอมมากเลยครับ แบบโอ้โหผมแบบ ตะลึงอ่ะ คือเขาเอาไพ่อ่ะ ทั้งหมดที่เขามีอ่ะ ลุม ตีผมอ่ะ แต่ก็ยังไงก็ตามครับ เขาเลือกที่จะตีผมก่อนนะครับ ทำให้พลทหารเขาลดลงนะครับ มันมีโอกาสที่แบบผมจะตีเขากลับแล้วก็ครองพื้นที่เขาจนหมดได้นะครับ และแน่นอนครับ เมื่อผมครองมาถึงขนาดนี้แล้ว ผู้ชนะก็คงเป็นใครไม่ได้นะครับ คงจะต้องเป็นผมอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังไงก็ตามครับ มัน มันก็เกมมันก็พลิกได้นะ เพราะว่าในจุดนี้นะครับ ผมแบบตีพลาดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลืมแบ่งตัวไว้นะครับ ผมลืมดูไปว่าตรงกลางนั้นน่ะ มันโดนปิดบังหมดนะครับ ต้องตีแค่ด้านหน้าอย่างเดียว ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ แล้วผมก็ไม่ได้เลือกดึงตัวกลับมากันตรงนั้นด้วยนะครับ ผมเลือกดึงตัวเข้าไปรวมกันนะครับ ทำให้ เหมือนกับ โดนโดนแบบเจาะออกมาครับ เขาเขามีแปดนะครับ เขาก็เลยบวกตรงนั้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตีเจาะออกมาเพื่อจะตัดผมนะครับ แต่ก็ยังไงก็ตามครับ ถึงเขาจะตัดผมไปก็ ผมก็ยังบวกเยอะอยู่ดีนะ จะไม่ให้พลาดเหมือนคราวที่แล้วนะครับ ผมบวกมา สี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะวางตรงนี้สักส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อแค่ตีเข้าไปให้มันหมดในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะไปบวกด้านบนนะครับ แล้วก็จะอัดตีส่วนนั้นให้หมดเลยนะครับ เพื่อจะได้จบเกมนี้ไปนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็เลือกที่จะตีส่วนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ตีไปได้พักหนึ่งก็หมดนะครับ หมดตรงนั้น แล้วผมก็เลือกที่จะมาตีด้านล่างตรงนี้ต่อนะครับ เพื่อเคลียร์จุดที่เขาเคยเจาะผมไปนะครับ ให้มันจบสิ้นไปในส่วนตรงนี้นะครับผม ก็จบแล้วครับ ตรงนี้หมดไป ทีนี้ก็เหลือด้านบนนะครับ เหลือด้านบนอีกหน่อยเดียว ผมก็จะชนะแล้วนะครับ ก็ผมก็ตีไปได้แป๊บหนึ่ง ตีไปได้หน่อยเดียวก็หมดนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใครคือผู้ชนะ ใครคือคนที่ยืนหนึ่งอ่ะ ก็น่าจะดูออกกันอยู่แล้วนะ แต่ก็แต่ก็ยังไงอ่ะ เขาก็แบบยังไม่ยอมแพ้นะครับ เขาก็เลือกที่จะ ตีผมนะครับ บวกทั้งหมดแล้วก็ยอมตีแรกนะครับ แบบเฮือกเหมือนเป็นเฮือกสุดท้ายในการที่เขาจะสู้นะครับ แต่ก็ยังไงก็เถอะ เขาก็ยังชนะผมไม่ได้นะครับ ผมก็เลยบวกไพ่ทั้งหมดนะครับที่มี นะครับ แล้วก็อัดเข้าไปทั้งหมดนะครับ เขาก็เลยบอกกูดเกมครับ ก็คือเกมมันก็จบแล้วนะครับ เขาก็น่าจะกดออกเกมไปแล้วในส่วนนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับ จบจบกันสักทีนะครับสำหรับ RISK นะครับ ชัยชนะทั้งหมดก็คือเป็นของผมเพียงคนเดียวนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับ RISK Global ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ